นี่ครับมาอยู่ช่อง Fate Art เหมือนเดิมเนาะเรามาอยู่กับสึซึมิยะฮารุฮิ ผมทันเล่มล่าสุดแต่เล่มก่อนนั้นผมยังหาซื้อ ยังไม่ได้เลย อ่า เพราะเรื่องอย่าง หลังจากที่มันห่างหายไปสิบกว่าปี เพิ่งจะมา แต่อีนะที่เขายัง แอล ซี อ่ะโอ้โห ผมนึกว่าจะนึกว่าจะตัดใจไปแล้ว อ่าได้ไหมนี่ลูกมา คุ้มนะ อันนี้น่าจะเป็นตอนช่วงปีใหม่เป็นงานศาลเจ้ากัน ก็เป็นเรื่องราวป่วนๆเหมือนเดิม น่าจะเป็น คุณซาฮินะน่าจะขึ้นปีสามแล้ว ก็ ลายเส้นยังเหมือนเดิมสวยเหมือนเดิม ในเรื่องก็ ให้น่าติดตามเหมือนเดิมครับ ก็คงไม่ห่างหายไปอีกนะกลัวห่างหายมากเลยเนี่ยเพราะมันเพราะมันหายหลายปีมาก ก็ นั่นแหละกลัวมากเลยแหละ น่าก็ยังดีเหมือนเดิม แต่ไม่อยากเล่นหลังเหมือนกันนะ เนื้อหาสนุกภาพสวย มีอะไรให้ติดตามเยอะเห็นปะมีแถมนี้ด้วย เป็นโปสการ์ดเป็นโปเอเป็นภาพโปสการ์ดแล้วก็เป็นฉลองแล้วก็มี ที่คั่นหนังสือของฮารุฮิ เป็นสองคู่นี้เลย แต่ที่คั่นหนังสือเป็นฮารุฮิคนเดียว เป็นภาพนี้ ภาพแยกส่วนโปสการ์ดนั่นก็ ยืนคู่ เหมือนเดิม ก็ถือว่าดี อืม กูคงไม่หาหาอีกแล้วนะกลัวเหมือนกันนะ <laughs> หาไปสิบปีเลยเนี่ยก็ไว้เจอกันใหม่คลิปใหม่ Goodbye.